เชื่อว่าทุกคนนะครับน่าจะมีเพื่อนครอบครัวคนรู้จักหรือว่าคนรอบตัวที่เป็นชาวคริสต์เนี่ยเขามักจะไปโบสถ์กันทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมครับแล้วเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมชาวคริสต์เนี่ยเขาต้องร้องเพลงกันด้วยแล้วการร้องเพลงเนี่ยร้องเพื่ออะไรเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยอดีตเลยนะครับยุคนั้นเนี่ยการเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องหรือแผ่นดินไหวล้วนจะทำให้มนุษย์ทุกชนชาติทุกภาษาเนี่ยเกิดความกลัวครับโดยคิดไปว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่ามีความเชื่อว่าเป็นการกระทำของภูตผีปีศาจครับฉะนั้นการที่จะทำให้ปรากฏการณ์ต่างๆหายไปก็คือการบวงสรวงครับโดยการเต้นรำบ้างหรือว่าการร้องเพลงบ้างเพื่อที่จะเป็นการอ้อนวอนต่อเทพเจ้าหรือเป็นการตอบแทนในความปราณีของพระองค์นั่นเองครับนั่นก็เลยเป็นต้นกำเนิดของดนตรีจากบทร้องเพื่ออ้อนวอนต่อเทพเจ้าจนกลายมาเป็นเพลงที่เกี่ยวกับศาสนาในเวลาต่อมาครับซึ่งเพลงเหล่านี้นี่นะครับก็จะมีลักษณะเป็นทำนองเพลงสั้นๆขับร้องซ้ำๆกันหลายๆครั้งครับจากการขับร้องคนเดียวก็กลายมาเป็นการขับร้องที่มีต้นเสียงแล้วก็มีลูกคู่จนมากลายเป็นการขับร้องหมู่ชายหญิงประสานเสียงแต่ก็จะมีลักษณะต่างๆกันออกไปนะครับดนตรีประกอบพิธีกรรมหรือว่าเพลงในศาสนาเนี่ยก็จะเป็นดนตรีที่สืบเนื่องมาจากความเชื่อในลัทธิครับในขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตามที่มนุษย์เผ่าพันธุ์ต่างๆสมมุติขึ้นครับและมีส่วนสำคัญที่ทำให้ศาสนาเนี่ยรุ่งเรืองครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับศาสนาคริสต์นั่นเองครับแล้วถ้าเกิดถามว่าทำไมชาวคริสต์เนี่ยต้องร้องเพลงกันด้วยจริงๆเหตุผลหลักๆมันมีอยู่5ข้อครับข้อที่1ก็คือการร้องเพลงในโบสถ์หรือว่าการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเนี่ยนะครับถูกบัญญัติไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิลครับว่าเป็นสิ่งที่ชาวคริสต์เนี่ยต้องทำทุกวันอาทิตย์หรือเรียกกันว่าวันสะบาโตครับซึ่งหมายถึงวันอาทิตย์ของชาวคริสต์นั่นเองก็เลยเป็นวันที่จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีการร้องเพลงเพื่อสรรเสริญพระเจ้านั่นเองครับข้อที่2นั่นก็คือว่าถ้าเราเปิดพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยนะครับจะพบว่ามีหลายส่วนเลยครับที่เอ่ยถึงการร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นเหล่าสาวกหรือแม้แต่ตัวพระเยซูเองนะครับก่อนที่พระเยซูจะถูกตรึงกางเขนเนี่ยก็ได้ร้องเพลงกับเหล่าสาวกก่อนที่จะถูกจับตัวเช่นกันก็เลยเชื่อกันว่าพระเจ้าทรงชื่นชอบการร้องเพลงครับเพื่อปลอบประโลมแด่ผู้ที่ทุกข์ยากและเหล่าบรรดาสาวกของพระองค์ครับเหตุผลข้อที่3นั่นก็คือการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเนี่ยช่วยให้บรรดาชาวคริสต์ทั้งหลายจดจำคำสอนหรือที่เราเรียกกันว่าพระวจนะของพระเจ้าได้ครับเพราะว่าในทุกๆเพลงเนี่ยจะมีคำสอนของพระองค์เพื่อที่จะเตือนใจเตือนสติแล้วก็ให้กำลังใจให้ความหวังครับเพื่อให้ชาวคริสต์ระลึกถึงพระเจ้าผู้เป็นใหญ่แล้วก็สามารถที่จะนำคำสอนต่างๆมาใช้ในชีวิตการร้องเพลงก็เลยเป็นการทำให้จำคำสอนได้ง่ายขึ้นครับส่วนเหตุผลข้อที่4นั่นก็คือการนมัสการพระเจ้าตามความเชื่อของชาวคริสต์เนี่ยนะครับเป็นมากกว่าความรู้สึกว่าเชื่อในพระเจ้าครับการร้องเพลงแล้วก็ใช้อารมณ์ร่วมไปด้วยในการนมัสการพระเจ้าเนี่ยนะครับจะทำให้ผู้ร้องเนี่ยได้ค้นหาอารมณ์ต่างๆภายในตัวเองได้ดีที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ท้อแท้ ยินดีหรือว่าชื่นชมครับส่วนเหตุผลข้อสุดท้ายในวันอาทิตย์ที่ชาวคริสต์ต่างพากันไปโบสถ์มีคนหลากหลายมารวมตัวกันไม่ว่าจะเชื้อชาติที่แตกต่างกันจะจนหรือจะรวยการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าจะทำให้ชาวคริสต์รู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบ่งปันความรู้สึกยินดีต่อพระเจ้าร่วมกันนั่นเองครับนี่ก็เลยเป็นเหตุผล5ข้อหลักๆครับที่ชาวคริสต์ต้องร้องเพลงในโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ครับแล้วรู้ไหมครับว่ามีศิลปินระดับโลกหลายคนนะครับที่เริ่มต้นเส้นทางดนตรีมาจากการร้องเพลงในโบสถ์ไม่น้อยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นราชาร็อกแอนด์โรลอย่าง elvis presley นะครับในสมัยที่เขายังเป็นเด็กเนี่ยครอบครัวของเอลวิสก็พาเขาไปที่โบสถ์ครับซึ่งเป็นที่ที่เขาได้รับแรงบันดาลใจทางด้านดนตรีแล้วก็ได้กลายเป็นแหล่งบ่มเพาะเด็กชายคนนั้นก่อนที่จะก้าวไปเป็นศิลปินระดับโลกครับแล้วก็ที่สำคัญจังหวะเพลงแล้วก็การเล่นดนตรีจากนักดนตรีในโบสถ์ยังถือเป็นรากฐานให้กับดนตรีร็อกแอนด์โรลในเวลาต่อมาด้วยนะครับหรือว่าอย่าง whitney houston ครับราชินีเพลงที่สร้างความตื่นตะลึงให้ผู้คนเป็นครั้งแรกตั้งแต่ตอนอายุ 11 ปีนะครับเมื่อเธอขับร้องเพลงพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ในโบสถ์ New Hope Baptist ที่เมืองนวร์กครับแล้วก็ได้กลายเป็นนักร้องเบื้องหลังในช่วงมัธยมปลายก่อนจะเซ็นสัญญากับค่ายเพลงเมื่อตอนอายุ 19 ปีนั่นเองหรือว่าจะเป็นอย่าง ed sheeran ครับนักร้องนักแต่งเพลงเจ้าของเพลงฮิตมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Shape of You Perfect Photograph นะครับซึ่งต้องบอกว่าเอ็ดเนี่ยเขาเกิดมาในครอบครัวใหญ่ที่นับถือคาทอลิกครับแล้วก็ได้มีโอกาสร้องเพลงในคณะประสานเสียงที่โบสถ์แถวบ้านตั้งแต่อายุ 4 ขวบก่อนที่ครอบครัวจะสนับสนุนให้เขาเรียนทางด้านดนตรีอย่างจริงจังครับแล้วก็นอกจากศิลปินระดับโลกแล้วนะครับฝั่งบ้านเราเองเนี่ยที่เริ่มต้นการร้องเพลงจากในโบสถ์ก็มีเหมือนกันนะครับอย่างตำนานนักร้องดีว่าของเมืองไทยอย่างพี่มิ้นท์มาลีวัลย์ เจมีน่าครับเจ้าของเพลงขอเพียงที่พักใจพี่มิ้นท์เองก็เริ่มร้องเพลงครั้งแรกตอนอายุ 6 ขวบจากการสนับสนุนของคุณพ่อที่เป็นนักดนตรีแล้วก็ไปเล่นดนตรีในโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ครับจนกระทั่งเริ่มรับจ้างร้องเพลงตามงานต่างๆแล้วก็ได้ยึดอาชีพนักร้องเต็มตัวหลังจากเรียนจบมัธยมนั่นเองครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีโต๋ ศักดิ์ศักดิ์นักร้องนักดนตรีแถวหน้าของเมืองไทยที่เรียกว่าโน้ตทุกตัวที่ผ่านปลายนิ้วของโตคือผลลัพธ์ของการเล่นเปียโนในโบสถ์มาตั้งแต่เด็กเลยล่ะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับโตเองก็ยังคงเล่นเปียโนเป็นประจำอยู่ที่โบสถ์อภิสุทธิสถานอยู่ด้วยครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีศิลปินหลายต่อหลายคนเลยนะครับที่มีจุดเริ่มต้นจากการเล่นดนตรีในโบสถ์ครับและก็นี่คือเรื่องราวของเสียงเพลงกับศาสนาคริสต์ครับแต่ไม่ว่าเพลงจะถูกขับร้องเพื่อเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันสามารถส่งสารไปถึงผู้รับได้ผมเชื่อว่ามันก็ได้ทำหน้าที่มันได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์แล้วล่ะครับและถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe บนทุกช่องทางของ Songtopia และ Songman ด้วยนะครับสวัสดีครับ